บรรยากาศทุ่งนาครับน้ำกำลังไหล
โอ้เต็มสระเลยนี่นี่พูดมา
กดเนี่ยสวัสดีครับมาเลย channel มาเลย channel ครับผมวันนี้ นี่มีแนวเฮ็ดอีกแล้วครับ บังไฟบังไฟ
จุดจุดจุด
อันนี้ เป็นบังระบาดเนาะพี่น้องเฮา นะครับมาลุ้นกันนะ
นี่ครับ
ไม่ให้เด็กน้อยจุดนะครับเพราะว่าอันตรายเนาะผิดกฎนะครับ
บังใหญ่นะ
นี่มีบังใหญ่สามบังนะครับบังใหญ่ จุดค่ารถเข็นไปเลย
ให้ หนูจุดนะ
ไม่ได้เด็กจุดไม่ได้เพราะว่ามันเกิดประกายไฟมันผิดกฎระเบียบเนาะ พี่น้องเฮาเอา นี่มันนี้ก็มาครับ
เดี๋ยวมัน
สุดสวย <laughs> ครับผม เอากลับมาถือกล้องให้มันนี้เอาไหนลบเลยเด็กๆอันนี้คือ บัง
บังระบาด
หางเครื่องหางเครื่อง หางเครื่องเอาไอ้เบี้ย
สลบปีนท้อง
นั่น เจ็บไหมนั่น
<laughs>
ฮะ ไปแล้วครับผม กดอ่ะ อันนี้บังหางเครื่องบังที่สองครับบังแรกขึ้นไปสวย สวยงามจับจุดไปนี่เลยครับ อุ้ย
อันนี้หางเครื่องบ่
ขี้เกียจแห้งครับผม
หางเครื่อง
เอามา เอาเด็กๆหลบเลยนี่นะครับบังนี่เนาะพี่น้องเฮา นะครับนี่
อันนี้หมอลำบ่
แมนครับผม นะครับ นี่นะครับ เอาสามบังนี่ นี่ครับผมอ้าวสามบังนี่ รุ่นกันครับชนวนจากลาซาด้า ครับผม นะครับผม อ้าวบังแรกอ้าว ดูนครับผมอ้าว บังที่สองนะครับ โอ้เราใส่ชนวนยาวเกินครับผม มีคนโทรเข่าอีกโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นี่ นะครับผมอ้าวบังสุดท้าย มาฝั่งนี้ ดีโอ้ย แจ๋วอะ
ไหนไฟแช็ก
แจ๋วเลยนี่ไงไฟแช็กอ้าวเด็กๆเล่นไปครับผม แจ๋วจบแล้วครับ อย่าลืมติดตามกดจับ Subscribe ให้ด้วยครับผม นะครับ <laughs> แจ๋วครับผม
ปาด ปาด ป